เวลาย้ายศาสนาวิบากกรรมมันจะตามไปด้วยไหมอย่างนี้เหรอ อ๋อก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะ อาจารย์ถามว่าเวลาย้ายศาสนาตัดหำทิ้งไว้ในศาสนาพุทธไหมล่ะ ลองตัดดูนะถ้าเราสามารถตัดหำทิ้งไว้ในศาสนาพุทธได้และย้ายศาสนาอื่นก็แสดงว่าวิบากกรรมไม่ตามไปได้ เพราะทิ้งไว้ได้ไงในคำถามสุดท้ายแล้วมันคือผลจากการกระทำเกี่ยวกับศาสนาไหม ไม่เกี่ยวหลักสัจจะความจริงไม่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา คำถามคือไม่ว่าจะศาสนาไหนในโลก การเกิดการแก่การเจ็บการตายมีทุกคนไหม ย้ายศาสนายังตายไหม อ้าวย้ายศาสนายังตายแล้ววิบากกรรมมันจะไม่ตามไปได้ยังไงในเมื่อมันเป็นผลของการกระทำ อาจารย์ถามว่าห้านาทีนี้กินข้าวห้านาทีต่อไปย้ายศาสนา แล้วเวลาไปกินกินเสร็จแล้วต้องไปขี้เหมือนเดิมไหม ขี้ไหมอ้าวย้ายศาสนามันมีขี้อ่ะถ้าบอกว่าเวลาย้ายศาสนาไม่ต้องรับวิบากกรรมของความทุกข์ก็ในเมื่อมันคือผลของการกระทำถูกต้องป่ะในเมื่อทำกรรมแบบไหนย่อมได้รับผลแบบนั้นอาจจะถามว่าเวลาเรากินน้ำตาลจนมีความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน อีกไม่นานจะเป็นเบาหวานแน่แล้วมีความเสี่ยงมากย้ายศาสนาไปยังกินน้ำตาลเยอะเหมือนเดิม อยู่ในศาสนาพุทธไม่เป็นเบาหวานย้ายศาสนาไปเป็นเบาหวานเลยเพราะอะไร เพราะย้ายศาสนาหรือเพราะเป็นสันดานจากการกินของตัวเอง ถูกต้องป่ะมันเป็นเพราะสันดานการกินของตัวเองถูกต้องป่ะหรือเราเป็นเบาหวานอยู่ผลของการกระทำจากการกินน้ำตาลจึงเป็นผลของการเป็นเบาหวาน นั่นเรียกว่าผลของกรรมเราเป็นกรรมคือการเป็นเบาหวานถูกต้องป่ะงั้นย้ายศาสนาเบาหวานจะหายไหม หายไหม ไม่หายถูกต้องป่ะดังนั้นแสดงว่าผลของการกระทำยังคงอยู่เสมอไม่ได้หายไปไหน วิบากกรรมบุญบาปเรียกว่าผลของการกระทำเรากระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น